สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยเราก็จะมาเรียนกันในหน่วยบทที่ 14 เรื่องรู้ไว้ได้ประโยชน์ บทนี้กำหนดไว้เด็กผู้ใหญ่ต้องจดจำหน้าที่เราต้องทำทั้งแจ้งเกิดและแจ้งตาย อายุครบ 15 คำนำหน้าหญิงทั้งหลายนางสาวแต่ผู้ชายใช้คำนายภาคภูมิใจ ฝึกเขียนคำแนะนำคำขวัญย้ำตามสมัยรายการต่างกรอกได้ส่งธนาณัติก็ทำเป็นนะคะบทนี้ เราจะเรียนเรื่องการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ การเปลี่ยน แจ้งเกิดแจ้งตายการเปลี่ยนคำนำหน้าเมื่อเรามีอายุครบ15 ปีบริบูรณ์คำนำหน้าของเราก็จะเปลี่ยนจากผู้หญิงก็จะเป็นนางสาวจากเด็กหญิงก็จะเป็นนางสาวจากเด็กชายก็จะเป็นนายนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องในบทนี้กัน บทนี้เป็นเรื่องของครอบครัวของเดือนนะคะแม่ของเดือนเนี่ยกำลังจะคลอดน้อง กำลังจะคลอดน้องผู้ชายพ่อก็เลยมาขอรับเดือนกลับบ้านก่อนเพื่อไปเยี่ยมน้องนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับนี้เมื่อไปถึงโรงพยาบาล เมื่อไปถึงโรงพยาบาล ก็จะมี เขาก็จะเดินผ่านตึกผู้ป่วยแม่ของเดือนก็จะพักอยู่ อีกกลุ่มหนึ่งเดือนเห็นกลุ่มผู้สูงอายุก็จะมีกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นสมาชิก ชมรมจิตอาสาคอยแนะนำดูแลผู้ป่วยบริการผู้ป่วยนะคะพวกจิตอาสาบางทีก็มาเล่นดนตรี ยืนสีไวโอลินอยู่ที่มุมหนึ่ง เพื่อให้ผู้ป่วยได้รู้สึกผ่อนคลายกับเสียงดนตรีอะไรประมาณนี้พวกจิตอาสานะคะบางทีก็ พาผู้ป่วยเดินไปรับยาพาผู้ป่วยเดินไปหาหมอหรือไม่ก็ ทำกิจกรรมเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายไม่เป็นกังวล พ่อเนี่ยพาเดือนไปที่ห้องพักของแม่ เดือนเนี่ยมีความรู้สึกตื่นเต้น อยากเห็นน้องเร็วๆเพราะเพิ่งจะมีน้องชายคนนี้เป็นคนแรกเมื่อไปถึงแพทย์ก็เข้ามาตรวจอาการพยาบาลก็อุ้มน้องเข้ามา ข้างเตียงทั้งแพทย์และพยาบาลทักทายเดือนด้วยอัธยาศัยดีก็รู้สึกประทับใจ แล้วเขาก็มีการหา เนาะจะตั้งชื่อน้องว่าอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็อนุญาตให้เดือนเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อน้องน้องของเดือนน่าจะชื่อว่า พี่ชื่อเดือนน้องก็ต้องชื่อว่า ตะวัน นะคะพี่ชื่อเดือนน้องก็ชื่อตะวันเดือนก็ตั้งชื่อให้น้อง เหมือนกับคล้องจองกับพี่ แล้ว มีการ พอเกิดแล้วเราก็ต้องมีการไปแจ้งเกิดที่ว่าการอำเภอ ไปแจ้งเกิดไปแจ้งชื่อนะคะไปแจ้งชื่อเข้าระบบ ว่า มีคนเกิดในหมู่บ้านนี้นะคะภายใน15วันนับตั้งแต่วันที่เกิดนะคะภายใน15วันไปวันไหนก็ได้ ก่อนนับตั้งแต่วันที่เกิดนะคะ ไปเมื่อไรก็ได้พ่อก็ตัดสินใจว่าจะไปในวันถัดไปนะ แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกเหตุการณ์หนึ่ง สามีของป้าจงกลเสียชีวิต ป้าจงกลเนี่ยก็ต้องไปย้ายก็ต้องย้ายมาอยู่กับน้องสาวคือแม่ของเดือน ป้าจงกลเนี่ยก็ต้องมีการย้ายทะเบียนบ้าน ย้ายทะเบียนบ้านย้ายจากบ้านเก่ามาอยู่ในทะเบียนบ้านใหม่ นะคะนี่ก็คือการไปติดต่อสื่อสารที่อำเภอเหมือนกันนะคะไปย้ายทะเบียนบ้านการย้ายทะเบียนบ้านก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงการทำบัตรประชาชนนะคะที่ว่าการอำเภอ เขาก็จะไปพร้อมพ่อเลย ไปกับป้า พอไปถึงที่ว่าการอำเภอพ่อก็เป็นในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านก็ไปติดต่อไปแจ้งเกิดให้น้องตะวันก่อนเตรียมหลักฐาน ก็มีทะเบียนบ้านบัตรประจำตัวของพ่อหนังสือรับรองการเกิดจากโรงพยาบาลนะคะเพื่อไปยื่นต่อนายทะเบียนนะคะส่วนป้าจงกลก็ไปทำบัตรประชาชนใหม่ โดยมีเจ้าหน้าที่ พาไปถ่ายรูปทำบัตรนะคะประมาณนี้นี่คือ เรื่องราวเกี่ยวกับการแจ้งเกิดแจ้งตายแจ้งย้ายที่อยู่นะคะการย้ายที่อยู่นะคะการย้ายที่อยู่ก็ต้องมีการทำบัตรประชาชนนะคะประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นการ ข้อมูลเรื่องการแจ้งเกิดนะคะการตรงอ่านเสริมเกิดแล้วก็ต้องมีชื่อเราก็ต้องมีชื่อมีนามสกุล ไปแจ้งเกิดที่ อำเภอที่ว่าการอำเภอ นะคะเดี๋ยวดูแบบฝึกหัด ที่ครูจะให้ทำ แบบฝึกหัดอยู่หน้า115นะคะตอบคำถามมี1 2 1 2มี5ข้อนะคะมี5ข้อ1 2 3 4 5นะคะเดี๋ยวมาดูข้อ1ชมรมจิตอาสามาทำอะไรที่โรงพยาบาลและสิ่งที่ทำนั้นนักเรียนคิดว่าแสดงถึงคุณธรรมในด้านใด นะคะ ชมรมจิตอาสามาทำอะไรที่โรงพยาบาล สมาชิกชมรมจิตอาสา มา สมาชิก ชมรม จิต อาสา มาทำ กิจกรรม กิจกรรม อะไรคะ กิจกรรม มาทำกิจกรรม คอยช่วยแนะนำ คอยช่วยแนะนำ เห็นไหมคะ ช่วยแนะนำ ผู้ป่วย และบริการพา และบริการ พาไป ห้อง ตรวจโรค นะคะ มีการพาไปห้องตรวจโรคหรือห้องจ่ายยา จ่ายยาจ่ายเงิน ชมรมจิตอาสาคำว่าจิตอาสาคือ ยินดีรับอาสาช่วยเหลือนะคะ ประมาณนี้ จะ พาไปห้องตรวจห้องจ่ายยาแล้วก็ห้องจ่ายเงิน แล้วก็มีบางทีก็ มีการร้องเพลงทำกิจกรรม และมีอีกคำถามหนึ่งคือนักเรียนคิดว่าแสดงถึงคุณธรรมในด้านใด คุณธรรมในด้าน คุณธรรมในด้านใด ในด้านอะไรคะมีคุณธรรมในด้านอะไร ข้อนี้ ในด้าน การช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เขียนไป หรือนักเรียนจะคิดเป็นแบบอื่นก็ได้นะคะ ช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มองเห็นไหมคะมันอาจจะเป็น ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือนักเรียนเห็นเป็นคุณธรรมในด้านไหนนักเรียนก็เขียนใส่มานะคะประมาณนี้มีทั้งหมด5ข้อ2หน้านะคะ2หน้า5ข้อ ทำถึงข้อ5นี้นะคะวันนี้ภาษาไทยก็ มีเพียงแค่นี้เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไป เรื่องการกรอกข้อมูลบ้างนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ